เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเรามาดูกันกว่านักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามาแล้วก็ทำธุรกิจมาจนก่อร่างเป็นกิจการได้เนี่ยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวพอสมควรแต่พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วอยากจะให้ทายาทรับช่วงต่ออันนี้เป็นปัญหามากเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ใช่ เพราะว่าหลายๆ generation เนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จในรุ่นคุณปู่คุณพ่อ
อืม ค่ะ
พอมาเจอคุณลูกเนี่ย เจ๊ง
อ่าบางทีคุณลูกคุณลูกก็บอกว่าไม่อยากทำ
<laughs> หลายคน ถูกต้อง
นะคะแล้วก็บางทีทำกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยก็มีการโต้ตอบมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่าความคิดไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในเรื่องดังกล่าวเองเนี่ยนะคะทางสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาก็มีหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งขึ้นมาซึ่งหลักสูตรตรงนี้เนี่ยอาจจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้ธุรกิจนั้นสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนได้จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรเสาวณีย์
อืม ความคิดไม่ตรงกัน ค่ะ
ไทยรุ่งโรจน์อธิการบดีของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไปติดตามกันเลยค่ะ ต้องเป็นคนที่มาลงในหลักสูตรของเราแต่ว่า Open Up กับทุกคนทั่วประเทศถ้าเกิดมีปัญหาตรงนี้
ไม่ใช่ทั่วไป ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็เหมือนกับเป็นการสอนด้วยตัวอย่างไปในตัวด้วยใช่ไหมคะแต่สำหรับมหาวิทยาลัยเราล่ะคะก็เห็นก็มีเหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะหลักสูตรการสอนประเภทนี้ที่สำหรับท่านที่ทำกิจการอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเราเราเปิดอบรมนะคะก็ทำไปหกร้อยกว่าครอบครัวแล้วนะคะก็มาเข้าแต่ว่าต้องมาพร้อมกันนะคุณพ่อกับคุณลูก
ค่ะ อืม
มาคนเดียวไม่ได้นะต้องมาทั้งสองมา
ค่ะ ต้องมาคู่
generation เลย
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเป็นหลักสูตรประมาณสองคืนสามวันนะคะแล้วก็สุดท้ายหลายครอบครัวเลยกลับมาแบบขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
มากๆเลยนะแล้วก็บางครอบครัวกลับมาอีกทั้งครอบครัวเลยเอามาประมาณแปดสิบคนปู่ย่าตายายลูกหลานสะใภ้เขยมาหมด
อืม โอ้โห
สองวัน
ค่ะ
สองคืนสามวันอีกจะให้
ค่ะ
มีการเขียนธรรมนูญครอบครัว ว่าครอบครัวของเราจะค้าขายด้วยความสุจริต
อืม
บางครอบครัวเขียนว่าไม่เอาเขยไม่เอาสะใภ้เข้ามาอะไรอย่างนี้นะมันมีธรรมนูญที่เขียนได้และสามารถทำให้ธุรกิจเนี้ยยั่งยืนต่อไปถ้าเกิดครอบครัวเคารพกติกาซึ่งเขียนมาด้วยกันนะอันนี้เป็นอีกศาสตร์หนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โครงการนี้ชื่อโครงการอะไรคะอาจารย์
เป็นธุรกิจครอบครัวเรามีศูนย์ธุรกิจครอบครัว
อ๋อเป็นศูนย์ธุรกิจครอบครัวเลยนะคะ
เรามีหลายศูนย์นะ
อ๋อ
เรามีศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจใช่ไหม
เออเนี่ยก็กำลังจะถามอาจารย์เพราะว่าแถลงข่าวบ่อยมากแล้วก็มีการหลังๆเนี่ยเห็นว่าการวิจัยต่างๆเนี่ยนะคะรู้สึกว่ามันสามารถที่จะจับต้องได้ไม่เหมือนบางที่ที่แบบโอ้โหไกลลิบลี่เลยเราก็ไม่สามารถจะรู้ว่าเออมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรา
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นการปรับตัวด้วยเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะเออเราสร้างดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะคะรายเดือนนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้แต่ละแต่ละเดือนก็จะมีคนรอฟังก็ถือว่าเป็น indicator ตัวหนึ่งของเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ประธานหอการค้าคนใหม่คุณอิสระว่องกุศลกิจนะท่านมีแนวนโยบายว่าจะมาช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่ง
ค่ะ
competitiveness ของ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
นะคะเราก็เห็นว่าเป็นเป็นพื้นฐานสำคัญแหละถ้าเกิด เอสเอ็ม
ใช่
อี ไทยเข้มแข็งนะเศรษฐกิจไทยก็ต้องเข้มแข็งไปด้วยนะ
ค่ะ เพราะเยอะนะคะจำนวน เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยของเราเนี่ย
โอ้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ firm ทั้งหมดนะคะ
ใช่ไหมคะค่ะ
ก็เลยคิดว่าเราจะสร้างดัชนีตัวใหม่ ซึ่งจะประกาศตัวเดือนพฤษภานะคะ
ค่ะ
ดัชนีชื่อว่า เอส เอ็ม อี Competitiveness Index
ความสามารถในการแข่งขันเลยนะคะ
ของเอส เอ็ม อี เลย ซึ่งจะสำรวจ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ทุกไตรมาส
ค่ะ
หมวดมันจะมีตั้งแต่เรื่องสุขภาพ เอส เอ็ม อี นะคะการที่สามารถจะโต้ตอบหรือว่าภูมิคุ้มกันต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปความสามารถในการทำกำไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเรารู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเขามีความอ่อนไหวต่อราคาค่าเงินที่เปลี่ยนแปลงไปไหมอย่างนี้นะคะถ้าการส่งออกของประเทศไทยแย่ลง
อื ม
เอส เอ็ม อี แย่ขนาดไหนนะคะทั้งหมดเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นประมวลเป็น
ค่ะ
index ตัวหนึ่งซึ่งทำให้คนที่ตอบโจทย์หรือว่าต้องไป
อืม
วางนโยบายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะคะสามารถจะเอานี้เป็นปรับใช้ได้ก็หวังว่าคุณอิสระท่านจะเอาเรื่องนี้ไปใช้ในการที่จะพาหอการค้าไทยเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงที่จะช่วยให้
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยสามารถจะ ปรับตัวได้แล้วก็เราจะมี indicator วัดเลยว่า
อืม
หมวดไหนที่
ค่ะ
ที่ เอส เอ็ม อี ไทยยังอ่อนแออยู่
ค่ะก็ดีนะคะอาจารย์เหมือนเป็นกระจกส่องสะท้อนว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนแล้วเขาอยู่ตรงไหนในอุตสาหกรรมเพื่อนๆเขาทำอะไรกันอยู่และคิดอะไรอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ อ่าใช่ ค่ะค่ะ
นะคะก็
อันนี้ก็เป็นตัวใหม่
อืมค่ะทีนี้จากนี้ต่อไปอาจารย์คะห้าสิบปีเนี่ยมันผ่านไปแล้วเก้าปีที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามที่อาจารย์เรียนให้ทราบว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยในห้าปีนี้โอ้โหต้องมีโครงการต่างๆนานามากมายนะคะวิธีการสอนวิธีการนำเสนอข้อมูลต่างๆเนี่ยคิดว่าเท่าที่อาจารย์ได้พูดมามันเหมือนกับว่าจะสามารถที่เหมือนกับเราทำอย่างหนึ่งแล้วต้องเอาไปใช้ให้ได้มากที่สุดอย่างภาคธุรกิจเองเนี่ยสามารถที่จะนำเอาสิ่งที่ทางหอการค้าได้ทำวิจัยอยู่เนี่ยมาสามารถใช้ประโยชน์ยังไงได้อย่างอื่นได้บ้างไหมคะ
ค่ะก็อย่างดัชนีต่างๆที่เราออกมานะและบทวิเคราะห์ที่เราอยู่หน้าหนังสือพิมพ์เป็นประจำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายต่างๆผลกระทบสามร้อยบาทเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
exchange rate เป็นยังไงเนี่ยมหาลัยการค้าไทยจะ response อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็เป็น think tank ให้กับทางหอการค้าไทย
อืม
คิดเอ่อให้ข้อมูลเขาเพราะเขาก็จะคิดว่าวาง นโยบายยังไงวางจุดยืนยังไงที่จะคุยกับภาครัฐนะคะมันจำเป็นอย่างยิ่งที่ภาคเอกชนกับภาครัฐต้องจำเป็นต้องคุยกันแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเป็นคนให้ข้อมูลต่างๆด้วยความเป็นกลางนะคะซึ่งเรารักษาความเป็นกลางมาได้ท่ามกลางการเมืองที่โอ้โหแตกแยกขนาดนี้นะคะที่ผ่านมาเป็นสิบกว่าปีเนี่ยพี่คิดว่าเราเราห้าสิบปีเนี่ยแบบว่าเอาตัวรอดแล้วก็สังคมเห็นอะและมีความเป็นกลางนะคะตรงนี้สำคัญมากที่สุดในห้าสิบปีถัดนี้ไปเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง
อืม ใช่ ค่ะ
ดู ดูการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำนำมาใช้นะคะแต่พี่คิดว่าธีมของมันเนี่ยจะต้องข้อหนึ่งคือ
อืม
Family
ค่ะ
คือ Family เนี่ยคำว่า Family เนี่ย
อาจารย์ค่อนข้างเน้นนะเรื่องของ
เห็นชัดๆพี่เห็นว่ามันสำคัญมากแต่ตั้งแต่ครอบครัวมาเลยนะ
Family นะ ค่ะ มันคือพื้นฐานเลย
คือ value คือเออใช้พื้นฐานเลยถ้าเกิดว่าครอบครัวพี่มาเอามาพูดในมหาวิทยาลัยเนี่ยตั้งแต่ปีนี้ไปนะ
อืม ค่ะ
Family ของเราคือ ยู ที จี ซี
อือฮึ
เรียกว่าลูกลูกกับแม่
ค่ะ
นะเวลาก็เด็กเด็กเขียนอีเมลมาหาพี่เนี่ยจะเรียกว่าแม่คุณแม่ช่วยเรื่องนี้หน่อยอะไรอย่างนี้นะอย่างเงี้ยทำให้อบอุ่นนะคุยกันนะแม่กับลูกลูกของเราคือลูกที่บอกอาจารย์ทุกคนเรามีลูกขนาดเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราบอกว่าเรามี Family เดียวก็คือ Family ยู ที จี ซี มีพนักงานอยู่อยู่พันคนอาจารย์พนักงานเราต้องคุยกัน
อืม
ถ้าอย่างนี้ทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นเราเห็นว่าธุรกิจเนี่ยเป็น Family Business แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต้องคุยกันต้อง Open up เปิดใจกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราได้ family value เนี่ยครอบครัวก็แข็งแกร่ง คุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกนะคะพื้นฐานความอบอุ่นของครอบครัว
อืม ค่ะ
พื้นฐานเนี่ยทุก firm ทุกทุกองค์กรเนี่ยมีความเข้าใจมีความเห็นใจ ลูกน้องนะคะมีความ อบอุ่นเนี่ยอันนี้เราเน้นเรื่อง family value มากสำหรับปีต่อถัดๆนี้ไปนะคะเรื่องของ
อืม
competitiveness กับ connectivity
อืมอันนี้ก็สำคัญ
เราถึงได้พูดถึงว่าต้องช่วย เอส เอ็ม อี ก่อนนะคะ connectivity เนี่ยมันจำเป็นเลยนะคะที่เมื่อกี้บอกแล้วภาครัฐเอกชนต้องคุยกัน ซึ่งก็เป็นนโยบายของของหอการค้าไทยเที่ยวนี้ด้วยว่าเอกชนกับรัฐทำงานกันเข้มแข็งนะคะ
ค่ะ
มหาลัยก็เห็นความสำคัญนะว่าเราต้อง connect กับภาคธุรกิจ ไม่งั้นทุกคนบ่นว่าเราได้
ค่ะ
นายจ้างได้เด็กสามกว่าไปได้เหรียญทองทำงานไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
ทำงานสามวันลาออกเปลี่ยนงานทุกตลอดเดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่ที่บริษัทก็เป็นค่ะ
อ่ามันมันก็เป็นอย่างเงี้ย
เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะบอกคำเดียวว่าเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่นะคะเพราะเราต้องฟังเขาว่าแล้วปัญหาที่คุณรับเด็กไปมันคืออะไรเราก็ต้องมาบ่มเด็กของเราให้ตรงตอบสนองความต้องการของตลาดนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเรื่องของ การเปิดประเทศ เอ อี ซี เนี่ยเป็นธีมที่เรายังไงก็ตกหล่นไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ร่วมกับหอการค้าไทยและเปิดศูนย์ใหม่คือศูนย์ เอ อี ซี Strategy Center นะคะซึ่งได้
ค่ะ
จัดสัมมนาไปเร็ววันนี้เรื่องของการลงทุนในพม่าขุมทรัพย์ใกล้แค่เอื้อมนะคะก็คนฟังตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่ลุกเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะคนอยากรู้มากแต่ว่าเราไม่อยากจะพูดแบบโดย general ว่าพม่ามี จี ดี พี เท่าไหร่ไม่ใช่ละ
อืม
มันต้องถึงขั้นที่ว่าถ้าจะไปเปิดธุรกิจอันเนี้ยต้องไปหาใคร
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำยากแต่ต้องทำออกมา
ไปหาใครทำยังไงมันมีเรื่องตื้นลึกหนาบางอะไรที่จะต้องรู้ไม่งั้นไปแล้วเจ๊งก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ใช่มัน ใช่ค่ะถูกต้องแล้วมหาลัยก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างคือเราไปเปิด
ค่ะ
เอ็ม บี เอ สอนที่พม่าเลย
อืมเอาไปสอนที่นั่นเลยเหรอคะ
ไปสอนที่นั่นเลยแล้วก็มีคนเรียนตอนนี้มาสมัครเข้ามาร้อยคนแล้วนะคะร้อยกว่าคนละ
ค่ะ
ซึ่งพม่าเป็นตลาดที่ ถ้าเราไปช้าก็จะสายเกินไปถ้ารอกว่ากฎหมายจะเสร็จหมดกฎระเบียบจะเป็นยังไงจะขอใบอนุญาต
ค่ะ ค่ะ
อาจจะสายเกินไปละ มหาลัยก็พยายามจะ encourage คนว่ามันมีโอกาสอยู่นะใน
อือฮึ
เอ อีซี
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าโอกาสแบบนี้มหาลัยก็ฉวยเป็น
ค่ะ
แล้วก็เลยพาอาจารย์ขึ้นเครื่องบินไปสอนเสาร์อาทิตย์แล้วก็กลับมาวันอาทิตย์ไปวันศุกร์กลับมาวันอาทิตย์เช่าบ้านไว้อาจารย์ก็ไปสอนกันและนักศึกษาดีมากกระตือรือร้นมากกำลังจ่ายเพียบ
อืม ค่ะ อืม อืม
ลงทะเบียนจ่ายทันที
<laughs>
ไม่มากู้ยืมอะไรไม่เหมือน
ไม่มีผ่อนนะ
ใช่
<laughs> นะคะ
เพราะงั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ก็คือความตื่นตัวที่เขาให้ความสำคัญกับ
ค่ะ
เอ ซี ทีนี้การเรียนการสอนเดี๋ยวนี้อาจารย์ได้ข่าวมาว่าที่นี่ก็เป็นครอบครัวที่ทันสมัยนะคะคงไม่ใช่แบบไปยืนบนเขียนกระดานดำแล้วเห็นบอกว่าการเรียนการสอนที่ทันสมัยมากเป็นยังไงคะ
อืมอืม เราใช้ระบบที่เรียกว่า Hybrid Learning System
เนี่ยตอนแรกเห็นไฮบริดเอ๊ะอาจารย์มาเกี่ยวอะไรกับข้องกับรถยนต์หรือเปล่าแบตเตอรี่ไฟฟ้าอะไร
ก็คล้ายๆกันใช่ไหมเพราะมันเป็นการรวมใช่ไหมเอ่อกับไฟฟ้ากับกับน้ำมันใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยรวมแบบ
อ๋อ ค่ะ
face to face
อืม
กับ distance กับ e-learning
ค่ะ
ก็คือว่าเหมือนกันที่เจฟรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่นั่งอยู่กับที่นานๆไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ปะ เราเราจะใช้ว่ามหาลัยเนี่ยไม่ใช่แคมปัสนี้นะ แคมปัสของเราคือ company ทุกที่
อืม
แคมปัสของเราคือที่ที่หอการค้าไทยมีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศ หกหมื่น ราย เราใช้คำว่า real site ก็คือ Real Campus Cloud Campus Campus เหมือนกับ Cloud Computer มันอยู่ทั่วไปหมด
ค่ะ
เด็กไปฝึกงานที่โรงงานหนึ่งก็สามารถจะเอา iPad ส่งรูปมาให้อาจารย์ดู
อ๋อ
นะแล้วก็บอกอาจารย์ว่าเนี่ยสต็อกเป็นอย่างนี้อาจารย์อาจารย์ว่ายังไงนะคะ
อืม
เราการกว่าจะแจกได้เราต้องเตรียมการเยอะมากเลยนะคุณเจี๊ยบเราให้
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยต้องฝึกก่อนอาจารย์ต้องอบรมอาจารย์ต้องทำบทเรียนออนไลน์บทเรียนเป็น
อืม
อีบุ๊กนะคะทำ courseware อะไรอยู่ใน iPad ให้ได้นะคะระบบ
อ๋อ
ไอ ที นี่ต้องต้องวางให้ได้นะคะเพราะว่าคิดดูเด็กมาคนนึงมีทั้งมือถือมี
ค่ะ
iPad มี iPhone มีอะไร
ค่ะ
Wi-Fi มันต้องแบบ
ต้องเร็วนะ
แบบเออสัญญาณมันต้องเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ปลั๊กปลั๊กเนี่ยชาร์จกันทั่วไปหมดเลย
อืม
ที่นั่งหมดเลยต้องมีปลั๊ก
ค่ะ
เพราะงั้นมันต้องเตรียมการล่วงหน้าเยอะมากอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราเราก็พัฒนามาเยอะแล้วนะคะเด็กสามารถที่ใช้ iPad ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่มา ลืม iPad มาก็เรียนหนังสือไม่ได้ไม่ใช่ว่าแจกเพื่อจะให้เด็กเอาไปเล่นอะไรนะคะแต่เข้าห้องเรียนแล้วมีการเช็คชื่อมีการต้องใช้
อืม ค่ะ
iPad ในการเรียน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย
ค่ะก็ยังมีอีกหลายเรื่องมากมายเลยทีเดียวนะคะที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูกันเราจะเห็นวิวัฒนาการของการเรียนการสอนว่าตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษาเองก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยปรับเพื่อให้ทันแล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างแล้วก็สามารถที่จะให้ผู้ที่เข้ามาเรียนมาศึกษานั้นนะคะสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะครู่เดียวแล้วช่วงหน้านะคะกลับมาดูเรื่องของราคาน้ำมันนะคะวันนี้คุยกันกับทางไทยออยล์ค่ะ
ค่ะ
สงกรานต์ทั้งปีรักกับพี่เรื่อยไป สิเธอถึงว่านาสิสงกรานต์ทั้งปีรักกับพี่เรื่อยไป